สวัสดีครับเป็นผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งนี่จะมา reaction ตำนานยุทธ์ภูตถังซานใน EP ที่210หรือตอนที่210นั่นเองนะครับผมซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วนะก็จะเป็น ประเด็นที่แบบว่า เหมือน ต้าหมิงเออหมิงใช่ไหมชื่อเขาอะนี่เริ่มจำได้ละ200กว่าตอน <laughs> เดี๋ยวก็ลืมมาเชื่อเถอะนั่นแหละคือว่าพี่สองคนนี้เขาก็แบบโดนไอ้พวกราชธินามพรหมยุทธ์จากฝั่งของสำนักวิญญาณยุทธ์แม่งไล่ล่าเนาะ ดูจากร่องรอยการต่อสู้ที่ถังซานคำนวณวิเคราะห์มาน่าจะแบบหนีมาหลายวันละใช้คำว่าหนีซึ่งตอนแรกผมก็เอะใจเอ๊ะพวกพี่สองคนนี้น่าจะหนี <laughs> แต่พอเห็นภาพแล้วเป็นกูก็หนีวะ นั่นแหละซึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่ว่าเพราะว่า ขนาดตัวพี่เขาอ่ะมันไม่ได้เล็กนะ และอาณาเขตพี่เขาอ่ะที่พี่เขาน่าจะแบบคุ้นชินน่าก็จะมีแค่ปงบริเวณป่าผมว่าเนาะออกจากนอกป่าก็ไม่ได้เดี๋ยวสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นอะไรเงี้ยอย่าพูดถึงเรื่องความเดือดร้อนเลยไม่คุ้นชินอ่ะถ้าเราไม่คุ้นชินสถานที่ด้านนอกเราก็ไม่ควรจะออกไปอยู่แล้วนะ เราคิดว่าพี่เขาคงอยู่แค่บริเวณตรงป่านี่แหละซึ่งป่าเขากว้างอยู่แต่แบบ ตัวพี่เขาไม่ใช่เล็กๆอ่ะเนี่ยประเด็นหลักเลยตัวพี่เขาแบบเบิ่มอ่ะคือเบิ่มเลย <laughs> สูงแบบถ้าเทียบแบบเป็นตึกอ่ะหลายชั้นอ่ะเป็น10กว่าชั้น20กว่าชั้นได้เนี่ยความสูงเขาเนาะ นั่นแหละมันจะซ่อนตัวอะไรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าฝั่งนู้นมีปีตรงอีกอะไรเงี้ย นั่นแหละถ้าปีตรงไม่มามันก็อีกเรื่องนึงนะเขาอาจจะเอาตัวรอดได้แต่แบบพอปีตรงมามัน โหคนละเรื่องเลยว่ะ โอเคซึ่งคลิปนี้เป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมนะก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเนาะโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปดีกว่านะครับผม
ตอนที่210
โอเคมา
ถูกหกผู้แข็งแกร่งปิดล้อมไว้
โอ้หลังซานซ่อนตัวเหรอ
ถึงทักษะพรางกายจะปิดบังพวกปีปีตรงได้ แต่จะช่วยต้าหมิงเอ้อหมิงออกไปไม่ได้ จะทำยังไงดี
ใช่ โอ้
พลังจิตมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นตึงพวกเราเอาไว้อย่างแน่นหนาหากเราผ่อนคลายพลังจิตแล้วก็โจมตีเราถึงชีวิต ถ้าเป็นเช่นนี้ จ่าช่องฆ่าตัวตายคงไม่ได้ไม่ว่ายังไงยอมตายไม่ยอมแพ้
ข้าจะใช้แสงเทพสีม่วงระดับมองไกลตัดพลังจิตของปีปีตงก่อนเพื่อขจัดภัยที่อยู่บนตัวต้าหมิงเอ้อหมิงแล้วค่อยใช้แสงเทพสีม่วงควบคุมอีก5ผู้แข็งแกร่งแต่มีเวลาน้อยมาก
โอ้มึงนั่งวางแผนชิลเลยนะ
เจ้ารีบพาต้าหมิงเอ้อหมิงหนีไป ข้าจะสกัดให้ ข้ามั่นใจว่าเขตแดนเงินคามก่อกวนปีปีตงได้ดังนั้นจะคาดเดาตำแหน่งพวกเจ้าไม่ได้
ไม่ได้ ถึงทักษะพรางกายจะหลีกเลี่ยงการปะทะซึ่งหน้าได้ดีก็ตาม แต่จะสู้กับพวกเขาคนเดียวมันอันตราย
ไม่ต้องห่วงนะ
เดรัจฉาน มอบชีวิตมา
แสงเทพสีม่วง
มา
ศัตรู
อุ้ยสวย แต่มีพี่เรายังกันได้เนาะ
ลุงปากของถังซานกับพี่เสียวอูนี่
พลังจิตที่ข้าตรึงสัตว์วิญญาณสองตัวนี้ไว้ถูกตัดขาด
เฮ้ยมึงจะประสานกันเหรอ
ฝันไปเถอะ
เออฝันไปเถอะมึงอะมา หน้ามึงเหวอ
มาละศูนย์
มาประสานกันเลย
เขตแดนมรณะถูกแสงควบคุมเอาไว้ร่างกายก็ถูกเขตแดนของสองสัตว์นี้รั้งไว้ด้วย
ชีวิตตรงยังเข่าสุดเลยนะ
ทำไมแสงพวกนี้เอาแต่ตามข้าล่ะสลัดมันก็ไม่หลุด เปลวไฟพวกนี้ทำไมดับไม่ได้
เวรกรรมไงมึงไปฆ่าเขาอ่ะ
หรือแสงแห่งเทพสมุทรเจ้าไม่มีวันดับได้เพราะแสงแห่งเทพศักดิ์สิทธิ์คือสิ่งสยบวิญญาณยุทธเจ้า
ศิษย์พี่ชินเหรอ ทักษะวิญญาณที่8หมาป่าเขาอัคคีศักดิ์สิทธิ์
เวรกรรมตามสนองจริงนะเนี่ย
อย่ามาเพ้อเจ้อ
ตามระยะประชิดเลยอุ้ยมาดิ โอ้
จู่ๆเจ็ดประหลาดสื่อไลเคอร์ก็โผล่มาช่วยทำให้แผนเมืองซีหลู่ล้มเหลว ที่ต้องระวังก็คือ ถังซานเป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แล้ว ที่สำคัญเขามีอาวุธตรีศูนย์เทพสมุทร
ถังซาน
ได้ข้อมูลด้วยว่ะ เฮ้ย
ความชั่ว ความมืดมิดจะปกป้องเพียงชั่วขณะ
เวรกรรมมันเยอะจริงๆเว้ยเนี่ย
ลงโทษไปชั่วชีวิต
โอ้
มาอสูรไม่ต้องห่วงข้า อยู่ต่อไป
อุ้ยตายแล้วมึงเหรอตายเหรอโอ้
ไม่
ตายเลยว่ะ
เศษดอกเบญจมาศ
โอ้ เป็นตกวิญญาณเหรอ แสงมันเปรี้ยงปังเหลือเกินเว้ย
ลมปราณของถังซานกับสองสัตว์หายไปหมดแล้ว
ถังซาน
ครอบไว้เหรอ
พวกเจ้าหนีไม่พ้นหรอก
เฮ้ยเฮ้ย เปิดร่างนี้อีกแล้ว
แดนเทพสังหาร
โอ้โห แรงจังวะเจ๊
การรวมสองเขตแดนในการโจมตีรุนแรงอย่างที่คิด
ทักษะที่7
ไอ้ร่างนี้เคยเห็นมาบ้างแต่ไม่รู้ว่ามันเอามาใช้สู้ยังไงอะ อะไรแมง
กายแท้จักรพรรดิแมงมุมฉีกวิญญาณ
โอ้
นี่คือวิญญาณยุทธที่สองของฝ่าบาท ถึงจะมีแค่7วงแหวนแต่วงแหวนวิญญาณทุกวง
โห
มีการบำเพ็ญมามากกว่า 50,000 ปี ดังนั้นศักยภาพของวิญญาณยุทธที่สองจึงแกร่งกว่าวิญญาณยุทธที่หนึ่งซะอีก
โหดอันนี้โหด
ทักษะที่3เสียงเรียกปีศาจแมงมุม
อันนี้คือตอนนี้เจเอาจริงใช่ไหมอย่างเงี้ยเหรอ
สัตว์วิญญาณสองตัวนั้นโดนพิษร้ายของข้าปีศาจแมงมุมพวกนี้จะอาศัยกลิ่นในการระบุตำแหน่งของพวกเขาอีกครั้ง ถังซาน ทักษะพรางกายของเจ้าอาจจะปกป้องเจ้าได้ แต่ซ่อนพวกเขาไม่ได้
ปัญหาใหญ่ตรงเนี้ยเนาะ โอ้โหไปลากกันอย่างนี้เลยเหรอ
สายแห่งเทพสมุทรสามารถสยบปีศาจแมงมุมที่เรียกมาด้วยลมปราณมรณะแต่หากข้าโจมตีกลับตำแหน่งจะถูกค้นพบ
โอเค
แต่ข้าก็ยังมีตัวช่วยสรรพสิ่งทั้งหลาย
อ่า
แห่งเขตแดนเงินคราม
อ่าฮะ แล้วมันช่วยอะไรตรงเนี้ย โอ้เปิด กายแท้เหรอ อ๋อเอาไปโจมตีอย่างเงี้ยเหรอ หญ้านี่แม่งเลยเป็นงูเนาะ
ถังซานเจ้าเล่ห์เหลือเกิน ใช้เขตแดนมาควบคุมย่างเงินครามให้โจมตี ตอนนี้ระบุตำแหน่งสองสัตว์ยักษ์นั้นไม่ได้เลย
เอาฉลาด ทำไมเจ๊ขำสะใจยังว่าแบบ
แต่ตรงกันข้าม ถ้าข้าตัดขาดเขตแดนของถังซานก็บีบให้พวกเขา เผยตัวออกมา
โอ้โหสลายไปงี้เลยน่ะ
อาศัยแค่เขตแดนเงินครามไม่อาจต้านเขตแดนคู่ของปีปีตงได้จริงๆแม้ข้าจะมีเขตแดนเทพสังหารแต่ทักษะนี้ไม่อาจอำพรางลมปราณเสี่ยวอู รีบพาต้าหมิงเอ้อหมิงหนีไป
พี่
โอ้พี่
จำไว้นะ เราคือร่างเดียวกัน
หึ
ตาหมิงเอ้อหมิงมากับข้าเร็ว
โอ้ยอะไรเนี่ย
ปีศาจแมงมุมพวกนี้ไม่น่ากลัวแต่ถ้าเขตแดนเงินครามถูกเขตแดนของปีปีตงข่มเอาไว้ทั้งหมดตำแหน่งของพวกเสี่ยวอูอาจจะถูกเปิดเผยต้องต้านเอาไว้
เข้าใจเข้าใจ
เพื่อถ่วงเวลาให้พวกเสี่ยวอู
อุ้ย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 
กระดูกวิญญาณขาแมงมุม
อืมดูดพลังต่อปะ น่าสู้กลับเว้ย
ความเร็วในการขยายเขตแดนกำลังลดลงเจ้าเด็กนั่นมันอะไรกันนะ
เจ้าหมอนั่นกำลังกลืนพลังของปีศาจแมงมุม
แปลกจริงๆถังซานเสี่ยงชีวิตมาช่วยสองสัตว์นั่นคนเดียวเขาย่อมรู้ดีว่าการต่อสู้ยืดเยื้อจะไม่เป็นผลดีต่อเขาเพราะงั้นเมื่อการลอบโจมตีสำเร็จเขาต้องรีบสู้รีบจบเพื่อฝ่าวงล้อมออกไปแต่ตอนนี้เขาพยายามต้านพวกเรานั่นแปลว่ากำลังถ่วงเวลา
ไม่ดีแน่เขาอาจจะซุกซ่อนผู้ช่วยเอาไว้และคนคนนั้นกำลังช่วยสองสัตว์ยักษ์ออกไป
คุยคาดการณ์ได้ขนาดนี้เลยเนี่ย
ทักษะกะโหลกคุ้มกันจิตวิญญาณ โลกแห่งแท้จริง
โอ้ คืออะไรเนี่ย
พลังสยบแข็งแกร่งมากเหมือนจิตถูกเจาะทะลุในพริบตา
โอ้โห
โอ้เป็นทักษะกะโหลกที่ฝ่าบาทซ่อนเอาไว้เป็นทักษะที่ไม่เคยใช้ให้ใครเห็นมาก่อน
แม้ทักษะนี้จะผลาญพลังจิตข้าไปถึง1
อืม
ใน 3แต่ทักษะลวงตาทุกอย่างที่ถูกสั่งกระทบจะใช้ไม่ได้ผลถังซาน
โอ้โห
เจ้าไม่มีวันจะหนีไปได้
เจ๊ก็สุดเกินอ่ะ
สองสัตว์ยักษ์นั่นหายไปแล้ว ถังซาน ข้าจะฆ่าเจ้าซะแล้วตามไปเอาวงแหวนและกระดูกวิญญาณของข้า
มันจะแค้นจริงเหรอเจ๊
ตำแหน่งถูกเปิดเผยด้วยฝีมือของผู้แข็งแกร่งทั้งห้า ข้าคงยากที่จะรอด ข้าจะให้แสงสีเขียวนี้ถูกตัวไม่ได้
โอ้
เคลื่อนที่พริบตา
อุ้ยโดนปะ
จ้าแล้วแสงเทพสีม่วง
เฉียดปะ
ตัดไม่ขาดเลย
อุ้ยอุ้ย อ้าว ชิบหาย
เจอตัวจนได้
เหมือนเป็นแสงเลเซอร์ที่แบบถ้าโดนจะแบบมีเสียงสัญญาณแบบเตือนภัยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อุ้ยเร็วเกินเจ๊ ไม่ไหวว่ะผมว่าถังซาน โอ้ ไม่เคยเห็นเจ๊ปีปีตรงสู้เลยนะผมอะเคยเห็นนี่แหละแต่ไม่ได้เห็นขนาดเนี้ย อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระดูกร้าวอีกแล้วปะ อุ้ยอุ้ยโอเค ถ้าไม่ใช้ทักษะเนี่ยตายเมื่อกี้ผมว่า
ทักษะที่หนึ่ง ครึ่งจันทระ
อ๋อโอ้โห ถ้าโจมตีระยะไกลเนาะ ถังซานต้องระดับ90แล้วแบบต้องไป หาวงแหวนของค้อนนี่กับถึงจะพอสู้กับปีปีตรงได้ผมว่าอะ มา โอ้เทพมา
พลังชั่วร้ายของปีปีตรงที่ปล่อยออกมารุนแรงยิ่งกว่าท่านทวดตอนเป็นราชาสังหารซะอีก
โอ้โหขนาดนั้นเลยเนี่ย
ตอนนี้เชื่อลมปราณข้าบาดเจ็บ พลังก็ใกล้จะหมดแล้ว
ถ้าไม่ใช่เพราะข้าไม่กล้าใช้พลังวิญญาณที่มีอีกส่วนหนึ่งข้าจะถูกแสงของอาวุธนี้สยบได้ยังไง เจ้าทุกคน โจมตี
โอ้โห โอเคครับซึ่งคลิปนี้ก็มีประมาณเนาะซึ่งถังซานก็พาพวกพี่แสนปีเขาแบบ หลบไปละ ยังไม่ใช้คำว่าหนีแล้วได้สำเร็จนะเพราะว่าแบบกำลังพยายามทำให้แบบหนีไปแล้วกันนะแต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเพราะว่า ดูจากขนาดตัวและความเร็วในการเคลื่อนที่ของแต่ละคนเนาะมันก็คงจะยังห่างแบบไม่ไกลเท่าไหร่จากตรงเนี้ยที่เขาสู้กัน แล้วตอนเนี้ยเครียดตรงถังซานต่อว่า จะรอดยังไงวะ แต่ผมว่าน่าจะรอดแหละ ตามหลักแล้วมันมีทักษะที่พอเอาตัวรอดได้นะถ้าผมมองตามเรื่องนี้นะ อาจจะมีทักษะที่พอเอาตัวรอดได้อยู่แบบ แต่มันจะรอดยังไงวะ <laughs> เพราะว่ามันเข้าใจว่ามีทักษะที่พอตัวรอดแต่แบบฝั่งนู้นอ่ะมันจำนวนเยอะกว่าแล้วระดับมันสูงกว่าเราทุกคนเลยเงี้ยเนาะถึงแม้ว่าถ้าสู้ตัวต่อตัวถังซานอาจจะไม่แพ้สักคนนะผมมองว่าอย่างเงี้ยไม่แพ้สักคนแน่ๆยกเว้นปีปีตรงอ่ะแต่ก็ยังแบบเอาตัวรอดยากเพราะว่าฝั่งนู้นมันน่าจะลุมอ่ะลุมตีแหละเอาแบบสักตายเอาจนถังซานตายแน่ผมว่า โอเค ซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะแล้วก็พอคิดไปคิดมาตัวถังซานก็มีมูลค่าเหมือนกันเนาะกระดูกวิญญาณมันเยอะ หัวก็มีขาซ้ายก็มีขาขวาก็มีแขนก็มีปะ ใช่ปะมันขาดอีกกี่ชิ้นอ่ะตรงขามันก็มีอีกเนาะ ขาดอีกชิ้นสองชิ้นมันก็จะครบทุกส่วนของร่างกายใช่ปะ นั่นแหละโอเคซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
往前走，黑夜白昼不停留。